อ่าวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ป่าและแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ หัวข้อเรื่อง Wild animal นะคะ เรามาดูกันนะคะแป๊บนึงนะคะ เนื้อหาก็จะมีเนื้อหาเกมจับคู่เกมเปิดแผ่นป้ายแบบทดสอบนะคะ
Bye.
เราก็จะมาดูกันนะคะในเรื่องของ Wild animal นั้นเป็นคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ การใช้ประโยค present simple tense คำถามแบบ ดับเบิลยู เอช question คำถามที่ขึ้นต้นด้วย what when where why นั่นเองนะคะ เรามาดูภาพแรกค่ะครูฝ้ายจะมี A กับ B นะคะ A คือคนแรก B คือคนที่สอง A ถามว่า what's this นี่คืออะไร B บอกว่า it's a bat อะคือหนึ่งอย่างนะคะ นี่คือค้างคาว ภาพที่สอง it's a dolphin the the dolphin มันคือโลมา ภาพที่สาม is a เถอะเถอะ tiger มันคือเสือ ภาพแรกกิ๊กคืออะไรคะ
Bat.
ภาพสองรวงข้าว
Dolphin.
Number three กัด
Tiger.
เนี่ยเห็นไหมเริ่มเก่งแล้วเนี่ยจะทำแบบฝึกหัดได้ เพราะว่าเราจำได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ number number one ใหม่นะคะ เวลาเราถามเราจะถามว่านี้คืออะไร นั่นคืออะไร นี่คืออะไร เราจะถาม what's this นะคะ นี่คืออะไร Is a bear b a bear นะคะ is an ทำไมครูฝ้ายใช้ an เพราะว่า e เป็นสระครูฝ้ายถึงใช้ an elephant มันคือช้าง It's a snake มันคืองู s n snake นะคะ b a bear a a elephant s n snake นะคะภูค่ะภาพที่หนึ่งค่ะ
Bear.
บีมภาพสอง
Elephant.
ภาพสามเส้นเซเน
Snake.
เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะลิซ่าฟ้านะคะ เต็มตัวนะคะ เรามาดูภาพต่อไปนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ป่าอยู่นะคะ Wild animal เวลาเราถามเหมือนเดิม what's this นี้คืออะไร Is a r นะคะ rhino is a crocodile is an eagle ครูฝ้ายใช้ an อีกแล้ว เพราะว่า e เป็นสระนะคะ l rhino k crocodile e a eagle นะคะลิซ่าภาพที่หนึ่งค่ะ
ไรโน
rhino ภาพที่สองฟ้า
Crocodile ค่ะ
ภาพที่สามกราฟ E อะไรกราฟ
Eagle ครับ
eagle ถูกต้องค่ะ ต่อไปใบเตยนะคะ ใบเตยกุ๊กกิ๊กรวงข้าวนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูภาพนะคะ ภาพนี้ง่ายมาก What's this นี่คืออะไร Is a monkey มันคือลิง What's this is a camel มันคืออูฐ What's this is a giraffe มันคือยีราฟ M monkey K camel J giraffe นะคะ ใบเตยภาพแรกตัวอะไรคะ ภาษาอังกฤษ
Monkey.
Monkey บวกสองคะแนนค่ะ ต่อไปนะคะ กลับมาที่คุกกี้ค่ะ ภาพที่สองค่ะ เคออะไร
Camel.
Camel ลงค่าภาพที่สามง่าย เจอเจอ
ยีราฟ
Giraffe จอจานนะ giraffe ต้องพูดเราต้องมั่นใจนะ ภาษาอังกฤษนะคะ พูดผิดไม่เป็นไรนะคะ ภาพนี้แซ่เสืออะไรกัด
Zebra.
เออ อันเนี้ยเราเรียนแต่ปหนึ่งแล้วแซ่เสือ zebra เจอนะคะ ม้าลายนะคะ ก็จะง่ายนิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินของเขาบ้างนะคะครูฝ้ายเคยสอนไปแล้วนี้การเติมคำนะคะ อันนี้สอนไปแล้วนะคะ ที่ให้เดาว่าสัตว์คือตัวอะไรนะคะ ทีนี้เรามาดูอาหารการกินของเขาบ้างนะคะ อาหารการกินของสัตว์ต่างๆนะคะ What does it What does it eat eat ตัวสีม่วง E A T eat แปลว่ากิน มันกินอะไรเป็นอาหาร it แปลว่ามันเคยสอนแล้วนะคะ it it คือมันแทนคำแทนคำนามสัตว์ถูกไหมคะ it คือมัน it eats meat มันกินเนื้อเป็นอาหาร Mer eat meat ต่อไปนะคะ it eats leaf เล eat leaf มันกินใบไม้เป็นอาหาร It eats honey เฮเฮเฮ honey เมอ eat meat เลเล leaf เฮเฮ honey ภูค่ะภาพที่หนึ่งค่ะ เมออะไร
มีด
อ่าบีมค่ะ ภาพที่สองเลอะอะไร เลอะเลอะ L เลอะอะไร เลอะ eat อะไร บีม
รีบ
วุ้นเส้นภาพที่สามเหอะเหอะฮันอะไรคะพูดจะชัดวุ้นเส้นครูฝ้ายไม่ได้ยินอ่ะฮันอะไรเพื่อนๆได้ยินวุ้นเส้นพูดว่าฮันอะไรคะได้ยินวุ้นเส้นพูดไหม
ได้ยินครับ
วุ้นเส้นพูดอีกรอบนึงเพื่อนๆรอฟัง
ตัวช่วยค่ะ
honey หรือ leaf คะน้ำผึ้งอ่ะ
นี่
Honey บวกหนึ่งค่ะ เราจะมาดูภาพนะลิซ่าฟ้ากราฟ meat เนี่ยเมอเมอ M เมอ meat meat คือเนื้อตัวอะไรที่กินเนื้อมั่งคืออะไร crocodile eagle ถูกไหมคะ มีอะไรอีกไหมมีอะไรไหมคุณอ่าลิซ่าคิดออกไหมตัวอะไรที่กินเนื้ออีกอันหนึ่งอะที่เป็นตัวลายๆอยู่ในป่า
Tiger.
เออ เก่งมากค่ะ Tiger eats meat ถูกต้อง ทีนี้เรามาคิดก่อน ตัวอะไรที่กิน leaf เป็นอาหาร L หรือ leaf นะคะ ฟ้า จะมีตัวอะไร rhino อีกตัวหนึ่งอ่ะ คอยาวๆอ่ะ ฟ้าคือตัวอะไรภาษาอังกฤษ
Elephant.
Elephant แล้วอะไรอีกตัวหนึ่งกราฟ ฟ้าได้แล้วสองอ้าวตัวอะไรอีกตัวหนึ่งคอยาวๆตัวเหลืองๆอ่ะ ฟ้า ไอ้กราฟ
Giraffe. ยาวๆขอตัวช่วย
คอยาวอ่ะ ตัวคอยาวใครอ่ะ
อลิเฟนโอ๊ะอะไรวะ
จีอะไร
ขอตัวช่วยครับ
Giraffe หรือ eagle คะ
Eagle ครับ
Eagle ที่ไหนล่ะ ยังไม่ใช่ใบเตย ตัวอะไรคอยาวๆยีราฟถูกต้องใบเตยบวกสองนะคะ
ยีราฟ
Eagle มันอีซีมันกิน meat เป็นอาหารตัวอะไรกินน้ำผึ้งตัวดำๆตัวใหญ่ๆอ่ะกุ๊กกิ๊กเบอร์เบอร์เบอร์อะไร
Bear
ถูกต้องมีตัวเดียวที่กินน้ำผึ้งเป็นอาหาร เบอร์แอร์ bear The bear eats honey นะคะ ก็คือกินน้ำผึ้งเป็นอาหารนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนต่อนะคะ ทีนี้ตัวที่กิน grass เกเกเก as grass ออกเสียง s ด้วยนะ grass แปลว่าหญ้า อันนี้ง่าย ภาพที่สอง f eat fish ปลา ภาพที่สามแมลง I in ใช่ไหมคะ I N insects insects นะคะ แปลว่าแมลงหลายตัวนะคะ g s grass f f fish e e insect นะคะรวงข้าวภาพแรกค่ะ g s
แกบ
grass ออกเสียง s หน่อยนะ grass ค่ะ ภาพที่สองง่าย f
Fish
fish ภูค่ะ ภาพที่สาม e e in อะไร in อะไรภูภู in อะไรคะภูบีม in อะไรคะบีม e e in อะไรเสอะเสอะ
ขอตัวช่วยค่ะ
insect หรือ in gas คะ
Insect
บวกหนึ่งถูกต้องค่ะ insect แปลว่าแมลงหลายตัวนะคะ สัตว์ที่กินหญ้าก็คือมี giraffe elephant อย่างนี้ใช่ไหมกินปลา bear หมีก็กินปลาได้ถูกไหมคะ กินแมลงนั่นก็จะเป็นพวกอะไรอ่ะ พวกนกพวกอะไรนะคะ กินแลกินแมลงได้ด้วยนะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูอาหารหน้านี้ก่อนที่เราจะทำใบงานกัน เราต้องมาดูก่อน มี meat plant honey fish เมอ eat meat เพอ and plant plant แปลว่าพืชเฮเฮ honey f f fish นะคะ tiger tiger แปลว่าเสือ tiger แปลว่าเสือวุ้นเส้นฟังนะ tiger กินอะไรคะ ระหว่าง meat กับ honey วุ้นเส้นว่ากินอะไร
Honey
honey ไม่ให้ลิซ่า tiger กินอะไร meat หรือ honey เมอเมอ meat หรือเหอะเหอะ honey
Meat
meat ถูกต้อง honey มันน้ำผึ้งค่ะวุ้นเส้น ฟ้าค่ะภาพที่สองค่ะ อ่ะ โยงให้ละ dolphin โลมา โลมากินอะไรคะ The dolphin is meat or fish?
Fish.
Fish บวกสองกราฟค่ะ elephant The elephant is plant or meat คะ กิน plant หรือ meat กินเพอเพอ plant หรือเมอเมอ
Meat ครับ
meat จะไม่ใช่ค่ะ elephant กินอะไรคะใบเตย plant หรือ meat
Pen ค่ะ
Plant นะคะ plant พืชนะคะ P เพอ plant นะคะกุ๊กกิ๊กค่ะ eagle นกอินทรีกินอะไรคะ meat หรือ plant คะ
Meat
Meat ถูกต้องจำให้ดี M เหมอ meat นะคะรวงข้าวคะ rhino rhino แปลว่าแรด rhino กินอะไรคะ fish หรือ plant คะ
Fish.
ไม่ใช่อ่ะกัด rhino กินอะไร plant หรือ fish
อะไรนะครับ
Rhino กินอะไรเป็นอาหาร Rhino eat plant or fish เอาอะไรคะ
แผ่น
Plant ถูกต้อง rhino แปลว่าแรดนะคะ ต้องกินพืชเป็นอาหารนะคะ ไม่ได้กินปลานะภูค่ะ Crocodile กินอะไรเป็นอาหารภู honey หรือ fish ไอ้ honey หรือ meat
มีครับ
Meat เมื่อกี้สัญญาณเราหลุดเหรอ บีมต่อ
เมื่อกี้
บีมเขาอ่า bear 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 กินอะไรเป็นอาหาร honey หรือ plant บีม
ฮันนี่
Honey ถูกต้องวุ้นเส้นอีกรอบหนึ่งวุ้นเส้นครูฝ้ายเลือก dolphin โลมา dolphin กินอะไรเป็นอาหารระหว่าง fish หรือ honey คะวุ้น
ฟิต
Fish ถูกต้องนะคะลิซ่าค่ะ tiger กินอะไรเป็นอาหาร honey หรือ meat
มีด
Meat เนี่ยจะตอบมั่วนะ Rhino กินอะไรเป็นอาหารฟ้า plant หรือ plant หรือ honey Rhino กินอะไรเป็นอาหาร plant หรือ honey คะฟ้าตอบ
แผ่นค่ะ
Plant ถูกต้องกราฟค่ะอีกตัวให้แก้ตัวนะ Bear กินอะไรเป็นอาหาร fish ไอ้ honey หรือ plant คะ Rhino ไอ้
ฮันนี่
Honey ถูกต้องใบเตยค่ะ tiger กินอะไรเป็นอาหาร meat หรือ honey
ฮันนี่
Honey ไม่ใช่ค่ะ meat นะคะ tiger นะคะ กิน meat เป็นอาหารนะคะอ่ะเดี๋ยวเราครูฝ้ายครูฝ้ายเปลี่ยนหน้าจอไปเป็นเปิดเอกสารนะคะใบงานชุดที่ห้าแล้วเปิดหน้านกอินทรีเราพร้อมเขียนกันเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะครูฝ้ายเปลี่ยนหน้าจอแป๊บหนึ่ง อ่ะหน้าจอขึ้นขึ้นแล้วใช่ไหมคะแป๊บหนึ่งนะคะกำลังแชร์ อ่ะหน้าจอขึ้นแล้วนะคะเรามาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ a a ants a a ants ant แปลว่ามดเพราะฉะนั้นก็เอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำแรกนะคะ a N T S ไปใส่รูปมดใต้ใต้ภาพค่ะมดอยู่ตรงไหน อยู่ข้างล่างหรือเปล่านี่ไงเราเติม s เพื่อเขียนตัวครึ่งบรรทัด a N T S ants มดนะคะอ่าเขียนพร้อมกันเขียนหรือยังคะ อ่าข้อหนึ่ง a a ants ant มดนะคะ ants แปลว่ามดนะคะเขียนหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
เขียนแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเขียน ไม่ต้องพูดนะเสร็จแล้วเดี๋ยวครูฝ้ายไปต่อเลยนะเดี๋ยวเสียงมาแทรกต่อไปเลอะเลอะ leaf เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ leaf แปลว่าใบไม้ นี่ใบไม้อยู่ภาพบนเลยนะคะ leaf เติม s ด้วยแสดงมีใบไม้หลายใบเขียนตัวครึ่งบรรทัด L E A V E S leaves
ครูคะครูเขียนมาให้แล้วค่ะ
ใบไม้ อะไรนะคะ
เขาเขียนมาให้แล้วครับ
ใช่อ่ะงั้นข้อต่อไปค่ะ R L rhino R L rhino rhino คืออะไรภู
แรดครับ
อ่ะอยู่ภาพล่างเลยนะคะ ที่มีนอเขียนตัวครึ่งบรรทัด R H I N O R L Rhino นะคะนี่ ใบเตยแคปไว้นะใบเตย
ค่ะ
ไว้ในโทรศัพท์นะคะ R L Rhino นะคะ Rhino ก็คือแรดนั่นเองนะคะ ต่อไปให้ใบเตยตามแคปนะ ต่อไปภาพต่อไป eagle ตัว e ขึ้นต้นอยู่ภาพแรกเลย eagle นกอินทรี E A G L E E A eagle นะคะกราฟทันไหมกราฟ ทันไหมกราฟ
คุณครูเขาก็มีคำบอกนะครับ
ใช่มีคำบอก
ครูครับหนูทำเสร็จหมดแล้วครับ
อะไรนะ
หน้านี้หนูทำเสร็จแล้วครับ
ต้องถ่ายรูปส่งนะคะ หลังเรียนเสร็จอ่ะใครอ่ะ tiger tiger เสือ T เท tiger แล้วก็ไปเติมภาพเสือ T I G E R อ่ะ tiger เสือ ต่อไป crocodile C เค crocodile crocodile คือ คือตัวอะไรรวงข้าว จิงโจ้หรือจระเข้ crocodile อ่ะ
จระเข้
เออ crocodile ครึ่งบรรทัดนะสวยๆ crocodile ใครไม่ทันบอกนะ C คือ crocodile นะคะเพราะครูไฟก็ช่วยแล้วนะ C คือ crocodile นะคะ S N นะคะ S N นะคะ S N snake นะคะ snake แปลว่างูนะคะ S N A K E snake งูนะคะ S N snake งู ต่อไปค่ะ ต่อไปดูคำต่อไป Z เซเห็นตัว Z Z เซ zebra zebra อยู่ตรงนี้นะคะ Z เซ zebra อ่ะ zebra ม้าลายนะคะ ต่อไปนะคะต่อไป
ครูขางูเขียนไปยังคะ
งูเขียนไปข้างล่างค่ะ งู snake ใช่ไหมอ่ะ S N snake งูวุ้นเส้นทันไหมงูข้างล่างนี่ไฟอ่ะย้อนกลับให้ S N snake งู
เขียนเสร็จหมดแล้วครับ
อ่ะเขียนเสร็จรอคำตอบรอตรวจนะ รอตรวจการรอตรวจแล้วติ๊กถูกไปเลยติ๊กถูกเล็กๆ
ครูคะ เสร็จแล้วค่ะ
ใครออกจากประชุมอะคะ ต่อไปค่ะ วุ้นเส้นทันไหมวุ้นเส้นเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ ต่อไป กัดก็รอตรวจ รอดูว่าเป็นถูกไหม bird at bat bat ค้างคาว B A T แบบนี้นะคะ เห็นไหม bat ค้างคาว จีจี้มาแล้วใช่ไหมจีจี้
ค่ะ
เอาใบงานขึ้นมาเลยค่ะ ชุดที่ห้าค่ะ เปิดหน้าโนอีซีเลยค่ะ
ค่ะ
ครูฝ้ายเสร็จแล้วครับ เหลือรอตรวจครับ
อ่ะรอตรวจเนี่ยเนี่ยครูฝ้ายเปิดช่องแรกละรอตรวจแล้วติ๊กเล็กๆ ติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกเล็ก ๆ นะคะ ติ๊กแบบเนี้ยเล็ก ๆ แบบเนี้ย อ่าอย่างเงี้ย ติ๊กเป็นเครื่องหมายเล็ก ๆ ใครถูกก็ติ๊กเล็ก ๆ อย่างนี้เลยนะคะ อ่ะต่อไป b A bear bear หมี อ่าบรรทัดที่สองเหลืออีกสองคำนะคะแล้วค่อยตรวจ B E A R bear หมี ทันไหมวุ้นเร็วๆ ถ้าใครถูกก็ติ๊กเล็ก ๆ ตามครูเลยอย่างเงี้ย ติ๊กเล็ก ๆ ไว้ เดี๋ยวครูฝ้ายจะมาตรวจอีกทีนึงนะคะ ติ๊กเล็ก ๆ ว่าเราทำเสร็จแล้วแล้วตรงกับของคุณครูนะคะ เดียวใบงานชุดที่ห้าขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะ elephant e a elephant นะคะ e a elephant นี่ภาพช้าง อ่า ใครถึงบรรทัดเนี้ยก็ติ๊กได้นะคะ
ติ๊กเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ ต่อไปนะคะคำสุดท้ายนะคะ D the dolphin D the dolphin แปลว่าโลมานะคะ D O L P H I N ครึ่งบรรทัดแบบนี้นะคะ อ่ะ ติ๊กเลยค่ะ ใครถูกแล้วนะคะ จีจี้เดียเพิ่งมาใหม่ กรุณาเอาใบงานชุดที่ห้ามาเขียนด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่มีคะแนนนะคะเพราะว่า
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
เรียนเสร็จจะต้องถ่ายรูปอ่ะบรรทัดนี้ตรวจเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปตรวจแคปไว้นะ แคปไว้นะเดียจีจี้นะ แคปไว้นะ แคปไว้ก่อนนะ
ตรวจเสร็จแล้วค่ะ
อ่า อ่า แคปไว้นะ ต่อไปนะคะ
หนูครับไม่
อ่า นี่ค่ะ ตรวจเลยค่ะ แล้วก็แคปไว้นะคะ อ่านักเรียนเนี่ย อันนี้เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ แล้วก็จะมีเรื่องอาหารมาบางอย่าง นักเรียนต้องเก็บหน้านี้ไว้ดีๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามาวาดรูปทำ picture dictionary กระดาษที่ครูฝ้ายให้วาดรูปจำได้ไหม
ทำ
แจกไปแล้วจำได้ยัง
หมดแล้ว
จำได้ครับ
ว่างๆ วันนี้ไปวาดรูปมา มันมีทั้งหมดกี่กรอบ ไม่รวมกรอบหน้าสุด กรอบหน้าสุดเป็นภาพวาดภาพรวม
ค่ะ
กรอบกรอบหน้าสุดเป็นวาดภาพรวมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ป่านะคะ เป็นภาพรวมนะคะ แต่กรอบเล็กๆที่ครูฝ้ายให้และเขียนคำศัพท์เนี่ย อันเนี้ยเนี่ยได้เลยไปหาใน Google เกี่ยวกับคำอ่านเพิ่มนะคะ แคปแล้วใช่ไหมคะเดีย จี้
เครื่องหนูแคปไม่ได้ค่ะ
เขียนเสร็จยังคะเสร็จยังคะจีจี้
ยังค่ะ
เหลือกี่ข้อคะจีจี้แคปไว้เลยค่ะจีจี้เสร็จยังเดี๋ยวค่อยเขียนตามหลังแคปไว้ก่อนเพราะเพื่อนรอค่ะ เพื่อนเข้าตั้งแต่เก้าโมงแล้วนะคะ
แคปแล้วค่ะ
แล้วอันบนแคปยังคะ
ยังเลยค่ะ
แคปไว้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยส่งให้เดียอ่ะทีนี้เรามาดูหน้าต่อไปหน้าสุดท้ายนะคะ หน้าต่อไปที่เราจะทำวันนี้นะคะ แคปยังคะจี้
แคปแล้วค่ะ
อ่านักเรียนมาดูหน้านี้เลยค่ะไหนเดี๋ยวครูฝ้ายอ่าหน้านี้
ที่ไหนค่ะ
นี่หน้าปลา มีใช่ไหมของนักเรียนเป็นหน้าปลาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาจงโยงเส้นจับคู่ครูฝ้ายโยงแผ่นให้แล้วนี่ครูฝ้ายโยงแผ่นให้แล้ว เราจะมาโยงหน้าต่อไปโยงตัวต่อไปตั้งแต่ fish ก่อน F I S fish fish ปลาโยงไปหาปลา fish ปลา
คะหนูขอไปเอาไม้บรรทัดก่อนได้ไหมคะ
ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดก็ได้ค่ะ ใช้เนี่ยใช้ดินสอใช้ปากกาเนี่ยโยงเลยค่ะ fish ปลารูปที่สองรูปน้ำผึ้งภาษาอังกฤษคือ H honey นี่โยงแล้วนะคะ รูปที่สามรูปสุดท้าย
เสร็จแล้วครับ
M eat meat เนื้อ
เสร็จหมดทุกอันแล้วค่ะ อันยงเสร็จนะคะ
โยงเส้นเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตอบคำถามกันนะคะ จงตอบคำถามสี่ข้อนะคะ หน้านี้ก็ห้าคะแนนรวมรวมสองหน้าเป็นสิบคะแนนนะคะอ่านะคะใบเตยแคปไว้นะ What's this นี่คืออะไร เราก็จะเริ่มเขียน it แปลว่ามัน I นะ ตัว I นะ I T it is is bear B E A R ใส่จุด full stop ข้อแรกครูฝ้ายทำให้ดูแล้วนะคะ it Eat เติม s แบบนี้ honey เพราะ bear กิน honey เป็นอาหารนะคะ มันกิน honey is bear it eats honey และใส่จุด full stop อย่างนี้อ่ะ ข้อสองเดี๋ยวเรามาทำเลย ขึ้นต้น it Cool Fai เขียนให้แล้วเนาะ it ตัวอะไรคะ ตัวเนี้ยตัวอะไร ภาษาอังกฤษอะไร ภูตอบดิภาษาอังกฤษอะไรลงมา
Dolphin.
เออ นี่ไง ก็เอาข้างบนไปเขียนเลย Cool Fai มีภาษาอังกฤษไว้ข้างบนละ It dolphin จบปุ๊บ นักเรียนใส่จุด full stop ใส่จุดก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็เขียน Cool Fai เขียนให้แล้ว it eat มันกินอะไรเป็นอาหาร กิน fish ปลาเป็นอาหาร ในคำในวงเล็บเอามาใส่ it eat fish แบบนี้ อ่ะ ใส่จุด full stop แบบนี้ อย่าลืมนะ ต้องใส่จุด full stop ด้วยนะคะ แต่เขาใส่ให้เราแล้วถูกไหม เราไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะเขาใส่ให้เราแล้ว It's dolphin it eat fish มันคือโลมา มันกินปลาเป็นอาหารนะคะ ข้อสามทันไหมนักเรียนทันไหม แค่เอาคำในวงเล็บกับคำข้างบนรูปมาใส่นะ
ค่ะ
ข้อสามตัวอะไรคะ ช้าง ช้างภาษาอังกฤษอะไร จีจี้ it it อะไรจีจี้
อี
ช้างอ่ะ
แอล
elephant อ่ะแล้วก็เติมคำว่า elephant ไม่ต้องใส่วงเล็บไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ เอาแค่คำศัพท์มาเขียน is elephant it eat มันกิน Cool Fai เขียนรอแล้วนะคะ เขียนให้แล้ว
เสร็จแล้วครับ
ใส่วงเล็บไหม ไม่ต้องใส่
ไม่ต้อง
ใส่วงเล็บมาให้ผิดนะ มันมีจุดอยู่แล้วเราไม่ต้องใส่จุดก็ได้นะเรามันมีจุดอยู่แล้ว
เสร็จหมดแล้วครับ
Cool Fai มัน Cool Fai ลืมดูว่ามันมีอยู่ข้างหลัง เสร็จแล้วก็รอรอรอข้อสุดท้ายนะคะ ถ่ายรูปรอไว้เลยนะคะ ถ่ายรูปรอ Cool Fai เพื่อส่งเข้าไลน์ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่มก็ได้ It tiger แบบนี้นะคะ is tiger มันคือเสือ It eat meat it
ครู
eat
ครูครับผมผมผมครูลืมเขียนทีเนี่ย
อ่ะ แบบนี้นะคะ meat มันกินเนื้อเป็นอาหาร อย่าลืมนะคะ ไม่ต้องเอาวงเล็บมาใส่ เอาแต่คำศัพท์ภาษาอังกฤษมาเติมนะคะ ง่ายไหมง่ายไหมกัส
ง่าย
เออง่ายนะคะ
มาก
ง่ายมากนะคะ
มาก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 
ถ้าเราจับเทคนิคภาษาอังกฤษถูกนะคะ จะบอกว่าง่ายมากๆ เพราะว่ามันเป็นแค่คำศัพท์ เราจะต้องจำคำศัพท์แบบ phonics นะคะ ให้ได้ เดี๋ยวเรารอเพื่อนในการอ่านอีกรอบนึง แล้วคนที่เสร็จแล้วถ่ายรูปรอส่งเลยค่ะ
จะสอบคำถามมาครับ
ถ่ายรูปส่งมาเลยค่ะ การ์ดเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยว Cool Fai รอเช็คชื่อให้ค่ะ ถ่ายรูปส่งมาเลยค่ะ แล้วเราจะเช็ค
ถ่ายรูปไปใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปส่งมาค่ะแล้วจะเช็คให้ค่ะ
ครูคะหนูลืมค่ะ ก็อยู่นะคะครูฝ้ายคะเตยก็อยู่กับหนูนะคะ
อะไรคะ เออ เดี๋ยว Cool Fai เช็คเพิ่มให้ค่ะ